สวัสดีครับมาดูพระเครื่องรอบเย็นนะครับ เหรียญหลวงพ่อเอียนะเหรียญ ออกที่สโมสร ไลออนช่วยสังคม ปี21นะครับ สวยๆผิวออก ลุงนิดๆนะฮะ เอา300นะครับหลวงพ่อเอียเนี่ย300เหรียญเงินหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเนื้อเงิน ใหญ่แล้วก็หนักมากนะครับเอา1,300นะครับ1,300เลขโค้ด91เนื้อเงินล้วนนะครับ1,300ปกโพ สมเด็จปกโพวัดสารคืนนะครับหลวงปู่โตปลุกเสก ปกโพวัดสารคืนปี21นะ สวยมากนะครับพุทธศิลป์ เนื้อด้วยนะ เอา1,200นะครับ1,200เหรียญ หลวงปู่เชื้อนะครับหลัง หลวงปู่โต๊ะนะฮะทันโตหลวงปู่โต๊ะนะครับ เอา500 บาทนะครับ500 บาท หลังหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี500หูยานปืนแตกนะครับค่ายอดิศร หูยานจปรปืนแตกสวยๆเลย พ่อกวดปู่โต๊ะเสก500 บาท สมเด็จสันติสุขหลวงพ่อเอียเนี่ย300นะครับสันติสุขพ่อเอียผู้เสก300 บาท งาแกะหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับจังหวัดนครสวรรค์ งาแกะ เอา800นะครับ800 บาท งาแกะ800ชินราชกุวัดทับผึ้งนะครับ ราชกุวัดทับผึ้ง จังหวัดสุโขทัย เอา600นะครับพิมพ์ใหญ่600 บาท เหรียญ หลวงพ่ออินวัดไซงามเหนือวัดจังหวัดกำแพงเพชรนะครับหลังพระพรหม เอา600 บาทนะครับเลี่ยมกันน้ำแล้ว เหรียญหลวงพ่อคล่ำนะครับหลวงพ่อคล่ำวัดวังว่า หลวงปู่คล่ำนะครับเหรียญนิยมนะเมื่อก่อน 2,000 ถึง 3,000 นะรุ่นนี้นะครับรพก รุ่นสร้างบารมีนะครับ800 บาทเป็น กระไหล่ทองนะใช่ไหมเนี่ย เป็นผิวไฟนะคล้ายๆกระไหลทองก็เหมือนนะ800 บาท ผงรูปเหมือนหลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ300 บาท หลวงพ่อเคน300พระพุทธชินราชอาจารย์นวมวัดอนงนะครับ2497เนื้อผงน้ำมัน500 บาทนะครับ อาจารย์นวมวัดอนง500 บาท ตะกรุดหลวงพ่อเจียมนะครับพร้อมเหรียญ หลวงพ่อเจียม จังหวัดสุรินทร์นะครับพร้อมเหรียญ เอา800นะครับ800ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID ไลน์ ACLVETE นะครับสวัสดีครับ